จุดด่างดำ หลายคนยังประสบปัญหาหน้าพังไม่เป็นท่า ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ปัญหาสิวเป็นอันดับต้นๆ จะมาจากสิ่งเหล่านี้ นั่นก็คือ รอยสิว พอสิวหาย รอยสิวก็ตามมา แต่อย่าเพิ่งไปกังวลใจไปค่ะ เพราะอันที่จริงก็มีทางออกอยู่ วันนี้เหมียวอิงจะมาเผยความลับแบบหมดเปลือก ด้วย สาม วิธีกู้ผิวพังในราคาหลักสิบ วิธีที่หนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรอยสิวอะทุกคนงงไหม วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่เบสิกมากๆเลย การนอนก่อนสี่ทุ่มหรือการนอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยจะมีผลมาก เพราะตอนที่เรานอนอยู่ร่างกายของเราก็จะไปซ่อมแซมผิวโดยอัตโนมัติทำให้รอยสิวของเราดูจางไวขึ้นค่ะ วิธีที่สอง ห้ามเอามือไปบีบสิวกดเองเด็ดขาด ไม่ว่าอยากจะแกะเกามากขนาดไหนนะคะ ก็ห้ามเด็ดขาดค่ะ เพราะการที่เราเอามือไปกดบีบสิวเองนะคะ จะทำให้สิวเนี่ยอักเสบมากกว่าเดิม และทำให้เป็นรอยดำฝังลึกมากกว่าเดิมค่ะ ดังนั้นทุกคนต้องอดใจเอาไว้ก่อน ห้ามเอามือไปจับเด็ดขาดเลยค่ะ มาถึงวิธีสุดท้ายกันแล้วนะคะ นอนหลับก็แล้ว ไม่เอามือไปจับไปเกาหน้าก็แล้ว แต่รอยดำก็ยังไม่จางหายไปสักที ต้องใช้
Dark Spot Bright Solution Serum ช่วยลดเลือนรอยดำให้ดูจางลงด้วยสารสกัดจากดอกแซนลิลลี่ วิตามินซี คอลลาเจน และไฮยาลูรอน แปดโมเลกุล เนื้อใส บางเบา เปรียบเสมือนองครักษ์พิทักษ์ผิว พร้อมทั้งล็อกความชุ่มชื้นผสานพลังผิวโทรมให้กลับมาสดใสด้วย อาร์ บี เอ เทคโนโลยี เน้นบำรุงผิวอย่างตรงจุด ให้ผิวดูกระจ่างใส เรียบเนียน สม่ำเสมอ ใครกังวลว่าจะแพ้สบายใจได้เลย เพราะหน้าซองระบุไว้เลยว่าไม่มีแอลกอฮอล์และสเตียรอยด์
เป็นเซรั่มลดรอยที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะ หลังจากที่ได้ใช้ทุกวันนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมานี่จะเห็นว่ารอยดำข้างนี้นะคะจางลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะไอ้ก่อนแต่งหน้านะคะ ก็จะไม่ไปรบกวนเมคอัพเลย ผิวก็จะมีความเล่นแสง glow ประมาณนี้เลยค่ะ สมแล้วนะคะที่เรียกว่าเป็น Clear Nose เคลียร์สิวจริงๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยค่ะ เขามีแบบซองให้ทดลองด้วยนะ มาในรูปหน้าตาของแบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดใครติดใจเนี่ย จะลองใช้เป็นแบบขวดเลยก็ได้นะคะ หาซื้อได้ที่ห้างชั้นนำเลยทั่วไป เมียวอิงฟันธงความปังค่ะ